สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn นะคะ วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะผ่านพลังงานจากไพ่มาดูกันว่าในเดือนแห่งความรักจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดี ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะ สิ่งดีๆเราก็รับไว้นะเป็นพลังบวก จะได้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไป สิ่งไหนที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บไปคิดมาก แต่อาจจะระมัดระวังตัวไว้บ้างนะไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตเป็นดีที่สุดนะคะ เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อะไรจะเกิดขึ้นนะกับชาวราศีเมถุน ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย ใบแรกนะคะ 4 ไม้เท้า เดทนะคะ8 เหรียญ Page of Wands 4 ถ้วยนะคะ Moon Kings of Pentacles Strength 3 ดาบนะคะ แล้วก็ใบสุดท้าย 8 ไม้เท้า เป็นดวงชะตาที่จะเกิดความมั่งคั่งนะร่ำรวยอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็จะมีไพ่นะพระพิฆเนศ Fulfillment ชีวิตของคุณจะเกิดความมั่นคงมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานนะคะนะงานมีความก้าวหน้าก้าวกระโดดที่ดี มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือมีข่าวดีเรื่องของงานใหม่โปรเจกต์ใหม่นะคะ ได้รับความไว้วางใจมากขึ้นนะได้แสดงความรู้ความสามารถได้อย่างเต็มที่นะมีสิ่งใหม่ๆ มีหน้าที่ใหม่ๆ เข้ามาท้าทายความสามารถ ก็เป็นช่วงที่คุณอาจจะได้ challenge อะไรใหม่ๆนะคะนะ challenge ความสามารถตัวเองนะเหมือนได้พัฒนาความรู้ความสามารถไปอีกหนึ่งขั้นนะคะ หรือบางคนคาดหวังนะเรื่องของงานประจำนะคะ บางคนอาจจะกำลังเป็นพนักงานชั่วคราวอยู่นะคะ ก็จะมีความ มั่นคงนะในเรื่องของการทำงานอาจจะได้พิจารณาให้คัดเลือกเป็นพนักงานประจำก็ได้นะคะนะมันอย่างที่บอกไปว่ามันจะมีความมั่นคงในเรื่องของการทำงานนะแต่เราก็ต้องแสดงความรู้ความสามารถของเราให้เต็มที่มีความมานะพยายามนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจนะเชื่อเลยว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะหรือหัวหน้างานของเราเขาก็จะเห็นความตั้งใจ นะเห็นความมานะพยายามของเราก็พร้อมที่จะผลักดันพิจารณาให้เราได้รับโอกาสดีๆในเรื่องของการทำงานเกิดขึ้นนะคะหรือเป็นเรื่องของนะการได้เป็นเจ้าของกิจการก็ได้นะมีแนวโน้มที่คุณจะได้เป็นเจ้าของกิจการค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะบางคนออกจากงานประจำมาทำธุรกิจของตัวเองอาจจะมีการวางแผนมาแล้วสักระยะหนึ่งนะคะก็ถึงเวลาที่คุณจะได้ลงมือทำนะตามแผนงานที่คุณได้ วาดฝันเอาไว้นะคะนะก็ขอให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจเพียงแต่ว่าอย่าท้อนะเจอปัญหาอะไรก็ต้องค่อยๆแก้ไขกันไปความสำเร็จมันไม่ได้เกิดขึ้นภายในวัน2วันมันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาเป็นปีหลายปีกว่าที่จะประสบความสำเร็จนะเราก็ต้อง ค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆเรียนรู้กันไปนะอย่าท้อนะคะนะเจอปัญหาอะไรก็ไม่ต้องกลัวเชื่อเลยว่านะคุณสามารถเอาตัวรอดได้นะผ่านได้สบายๆเลยนะคะมีโอกาสที่คุณจะได้จบจากบางสิ่งบางอย่างนะเหมือนกับว่าคุณอาจจะทำงานนี้แล้วคุณรู้สึกไม่โอเคนะคุณก็เลย มองหางานใหม่นะหรือ สิ่งที่มันจะทำให้คุณมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ จะได้เจองานที่เหมาะสมกับคุณเป็นงานที่ตรงกับความสามารถหรือคุณได้ทำตามความฝันนะคะได้มีแรงบันดาลใจดีๆที่จะทำให้คุณอยากจะทำฝันของคุณให้เป็นจริงสักทีก็ได้นะคะนะมีเกณฑ์ที่จะได้หลุดพ้นจากสิ่งที่มันไม่ดีสิ่งเลวร้ายต่างๆหรือคนไม่ดีจะออกไปจากชีวิตของคุณนะก็จะมีสิ่งดีๆมากมายมีโอกาสดีๆมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะนะมาเติมเต็มในสิ่งที่เราไม่มีนะมาช่วยให้ความรู้มาแนะนำชี้แนะหนทางให้กับคุณนะคะได้เจอหนทางสู่ความสำเร็จก็ได้นะคะหรือภารกิจที่เราทำอยู่นะหน้าที่ที่เราทำมันอาจจะมีปัญหาที่เราไม่สามารถแก้ไขได้แต่ก็เหมือนมีคนมาคอยแนะนำนะคะหนทางนะหรือวิธีแก้ไขปัญหานั้นๆให้กับคุณก็ได้นะคะมันเหมือนชีวิตมันกำลังมืดมนไร้ซึ่งหนทางก็จะมีแสงสว่างนะส่องนำทางพาเราไปสู่ทางออกของปัญหานั้นได้อย่างง่ายดายนะคะเป็นโอกาสทองของคนขยันด้วยนะถ้าคุณมีความมานะพยายามนะบากบั่นนะคะรับรองเลยว่าคุณก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างแน่นอนใครที่มีทักษะฝีมือในด้านต่างๆนะคะอาจจะเป็นช่างนะช่างแกะสลักเป็น ช่างเสริมสวยนะคะนะช่างตัดผมนะเป็นสถาปนิกเป็นนักออกแบบนะคะทำงานด้านศิลปะนะหรืองานที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถใช้ทักษะพิเศษนะที่จะสร้างสรรค์ผลงานออกมาเป็นผลงานที่น่าเชื่อน่าชื่นชมนะเป็นอย่างมากนะคะนะก็มีโอกาสที่คุณจะสร้างผลงานที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับคุณเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะผลงานของคุณจะทำเงิน นะทุกคนจะชื่นชมนะชื่นชอบในฝีมือของคุณนะคะนะก็จะเป็นเวลานาทีทองที่คนขยันจะได้รับรางวัลแห่งความสำเร็จนะรางวัลของความมานะพยายามของตัวคุณเองนะคะนะทำอะไรก็ตามแต่ขอให้มีความพยายามนะแม้ความพยายามมันอาจจะไม่การันตีว่าคุณจะสำเร็จ แต่ทุกๆความสำเร็จมันก็มาจากความพยายามและความอดทนนั่นเองนะคะมีโอกาสที่คุณจะได้บุกเบิกทำอะไรใหม่ๆนะอย่างที่บอกไปว่าคุณอาจจะมีกิจการของตัวเองหรือได้ทำงานใหม่ๆนะคะมีสิ่งใหม่เข้ามานะท้าทายความสามารถของคุณนะบางคนอาจจะไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงไม่ชอบการเริ่มต้นใหม่นะคะคือถ้าเราไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเราก็ยังคงต้องอยู่แบบเดิมไปตลอดนะคะนะถ้าเราอยากจะมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตอยากมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเราก็ต้องกล้าที่จะเปลี่ยนตัวเองทั้งเรื่องของความคิดทั้งเรื่องของการกระทำของเรานะคะนะเราก็ต้องพยายามก้าวให้ทันโลกนะปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างพยายามมองโลกในแง่บวกเข้าไว้อย่ามองคนอื่นในแง่ลบอย่ามองตัวเราในแง่ลบเดี๋ยวมันจะทำให้ชีวิตของเรามีปัญหาได้นะคะก็พยายามมองทุกอย่างเป็นมุมบวกนะแล้วก็จะทำให้คุณสามารถผ่านพ้นเรื่องแย่ๆต่างๆไปได้นะเจอปัญหาอะไรก็ขอยิ้มรับนะคะยิ้มรับกับทุกปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะแล้วก็จะทำให้คุณผ่านพ้นนะวิกฤตปัญหาต่างๆไปได้นะคะเรื่องการเงินก็ค่อนข้างโดดเด่นนะมีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนโตจากการลงทุนทำอะไรบางอย่างนะคะมีการลงทุนลงแรงนะที่มันจะก่อให้เกิดเงินเม็ดเงินอย่างมหาศาลเลยนะคะแต่การจะลงทุนทำอะไรก็ตาม ถ้ามันเป็นการลงทุนที่ต้องใช้เงินทุนสูงหรือว่ามีความเสี่ยงสูงอันนี้ต้องระมัดระวังนะหลีกเลี่ยงได้ก็จะดีบางทีอย่าไปทุ่มทำอะไรเกินตัวเดี๋ยวมันจะมีปัญหาตามมาได้นะก็ค่อยเป็นค่อยไปทำในสิ่งที่เราคิดว่าเราทำไหวที่เรามีความถนัดแล้วก็มีความชอบส่วนตัวถ้าคุณได้ทำในสิ่งที่คุณชอบมีความถนัดคุณก็จะทำผลงานนั้นออกมาได้ดีนะคะชีวิตของคุณก็จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแข่งขันนะอาจจะแข่งขันกันสร้างผลงานแข่งขันสอบเข้าทำงานสอบเข้าเรียนคือเป็นช่วงที่คุณต้องเข้าสนามสอบนะคะต้องทดสอบความสามารถต่างๆมันอาจจะมีความกดดันมีความเก่งนะก็ขอให้พยายามสลัดความรู้สึกนั้นทิ้งไปนะแล้วก็ทำให้มันสุดฝีมือสุดความสามารถเราเตรียมตัวมาดีนะเราก็ต้องทำแบบสุดกำลังเลยนะคะรับรองเลยว่านะผลลัพธ์มันจะออกมาดีเกินคาดแต่ถ้าเราขี้เกียจนะไม่พัฒนาตัวเองไม่อ่านหนังสือไม่ฝึกฝนตัวเองนะโอกาสที่จะได้รับชัยชนะก็คงจะยากนะคะดังนั้นถ้าใครอยากจะได้รับชัยชนะอยากได้รางวัลนะได้คำชื่นชมต่างๆเราก็ต้อง มีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ขยันนะขยันซ้อมขยันอ่านหนังสือ พัฒนาตัวเองอยู่เสมอก็มีโอกาสที่จะได้รับชัยชนะมาเป็นของคุณนะคะช่วงนี้อาจจะมีเรื่องให้ต้องปวดใจอยู่บ้างนะมีเรื่องที่มันรู้สึกทิ่มแทงใจนะคะหรือมีเรื่องที่แบบไม่ได้ดั่งใจเราอย่างนั้นนะคะคือทุกอย่างบนโลกใบนี้มันอาจจะไม่ได้ดั่งใจเราไปซะทุกเรื่องนะตรงนี้เราก็ต้องเข้าใจด้วยนะมันก็มีเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปบางเรื่องเราไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะเราควบคุมได้ก็คือตัวเราเองนี่แหละนะคะนะที่เราจะต้องยอมรับกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะหรืออะไรที่มันขัดใจเรานะบางทีเราไปยึดติดกับสิ่งนั้นมากเกินไปหรือเปล่านะเราก็ต้องพยายามปล่อยวางปล่อยให้มันเป็นในแบบที่ควรจะเป็นนะถ้าเราสามารถปล่อยวางได้เข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะทำให้คุณ มีชีวิตความเป็นอยู่นะหรือเข้าใจตัวเองแล้วก็สามารถใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ได้อย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะนะก็เป็นดวงชะตาที่จะมีความก้าวหน้าก้าวกระโดดในเรื่องของการทำงานการเงินก็สะพัดดีมากๆมีโอกาสที่จะหาเงินได้มากขึ้นจากการใช้ความรู้ความสามารถแล้วก็จากการลงทุนทำอะไรใหม่ๆในช่วงระยะเวลานี้นะคะแต่ก็ระวังเรื่องของการลงทุนที่อะไรที่มันเสี่ยงเกินไปหรือที่มันเกินตัวนะก็ระมัดระวังตัวด้วยนะคะส่วนเรื่องของความรักนะสำหรับ คนมีคู่นะคะช่วงนี้ก็นะความรักดูแข็งปึกเลยนะคะนะค่อนข้างเข้มแข็งกันดีรักกันดีไม่เปลี่ยนแปลงนะมีความหนักแน่นต่อกันมากๆอาจจะด้วยคุณสองคนก็ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะนะคะเหมือนคู่ทุกข์คู่ยากมีอะไรก็คอยช่วยเหลือกันคอยปรึกษากันนะมองตานี่ก็รู้ใจนะคะนะก็เป็นคู่รักที่รักกันดีมากๆนะจนหลายคนนี่อิจฉากันเลยแต่ก็ระมัดระวังเรื่องของความหึงหวงความน้อยอกน้อยใจหรือปัญหาเล็กๆน้อยๆกระจุกกระจิกนะที่ควรจะปล่อยผ่านไปบ้างอย่าไป อะไรมันมากนะคะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นประเด็นใหญ่ได้นะบางทีปัญหาใหญ่มันก็เกิดจากปัญหาเล็กๆนี่แหละนะที่คุณสองคนชอบทำให้มันเป็นปัญหาใหญ่นะคะนะก็พยายามถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันดูแลเอาใจใส่ให้กันอย่างนี้ตลอดไปนะก็จะเป็นคู่รักที่รักกันดีนะน่าอิจฉามากๆเลยนะคะสำหรับคนโสดนะช่วงนี้ความรักดูจะไม่เป็นใจเอาซะเลยเหมือนเราไปถูกใจใครรักใครเขาคนนั้นก็อาจจะปิดกั้นเรานะไม่เปิดใจรับเราเข้าไปหรือเขาอาจจะมีเจ้าของแล้วก็ได้นะคะนะหรือเขาอาจจะยังไม่แน่ใจในความสัมพันธ์อาจจะด้วยยังไวไปไหมหรือเขาก็ยังไม่แน่ใจในตัวเราหรือตัวเราเองก็ได้ที่อาจจะยังไม่แน่ใจในความสัมพันธ์นี้ก็เลยขอนิ่งๆนะคะไปก่อนอาจจะยังไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปมากเท่าที่ควรนะก็ขอแบบค่อยเป็นค่อยไปนะความรักมันก็เลยอาจจะดูไม่ค่อยเป็นไปตามที่ต้องการสักเท่าไหร่นะคะนะหรือบางท่านอาจจะเพิ่งอกหักเสียใจมายังไม่พร้อมที่จะเปิดใจกับรักครั้งใหม่นะคะก็ขอเยียวยาจิตใจให้ดีก่อนนะถ้าพร้อมเมื่อไหร่คุณก็ มีโอกาสที่จะเปิดใจรับใครเข้ามาก็ได้นะคะนะถ้าเรายังไม่พอมีใครเราก็อยู่กับตัวเองนะเยียวยาจิตใจตัวเองไปก่อนนะคะเมื่อจิตใจของเราเข้มแข็งเมื่อไหร่ก็ค่อยเปิดใจรับใครเข้ามาก็ยังไม่สายนะทีนี้คุณก็จะมีสติกับเรื่องของความรักมากขึ้นเวลาคบหากับใครนะคุณก็จะระวังเนื้อระวังตัวมากยิ่งขึ้นมันทำให้มุมมองความรักของคุณเปลี่ยนไปนะคะคุณจะมองมุมมองความรักในอีกรูปแบบหนึ่งนะที่อาจจะไม่ได้ใจร้อนเหมือนครั้งก่อนแล้วนะคะนะก็จะมีมุมมองความรักที่ดีเกิดขึ้นส่วนเรื่องของสุขภาพนะคะก็ระวังพวกโรคประจำตัวทั้งหลายนะหากคุณเป็นโรคประจำตัวโรคหัวใจเบาหวานความดันนะต่างๆก็ต้องดูแลสุขภาพตัวคุณด้วยนะอันไหนคือข้อห้ามก็ต้องห้ามนะคะนะห้ามทานห้ามทำนะก็ต้องทำตามคำแนะนำของคุณหมอนะหรือใครที่แข็งแรงดีไม่ได้เป็นโรคประจำตัวอะไรนะคะก็อย่าชะล่าใจนะก็ต้องดูแลใส่ใจสุขภาพของเราด้วยคือโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยบางทีมันก็มาแบบไม่ทันตั้งตัวนะถ้าเราใช้ชีวิตแบบประมาทเลินเล่อนะไม่ดูแลตัวเองพักผ่อนไม่เพียงพอนะใช้ชีวิตบนความเสี่ยงมันก็จะทำให้นะมีปัญหาสุขภาพเกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้นะตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะแล้วก็ระวังเรื่องของความเครียดที่มาจากการทำงานนะเครียดเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวต่างๆ หรือความคิดมากของเราความคิดกังวลนี่แหละนะที่จะทำให้เกิดความเครียดปวดหัวนะคะพานให้นอนไม่หลับแล้วก็เสียสุขภาพจิตได้นะตรงนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะคะก็พยายามปล่อยวางกับทุกๆเรื่องนะทุกอย่างเราไม่ควบคุมเราไม่สามารถควบคุมได้เราก็ต้องปล่อยมันไปนะคะและนี่ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะกับชาวราศีเมถุนทุกท่านก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงายคือทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเองใครทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะเราทำดีเราก็ต้องย่อมได้รับผลของการกระทำดีแต่ถ้าเราทำไม่ดีอะไรไว้นะ ผลกรรมนั้นมันก็ต้องมาหาเราอยู่วันยังค่ำนะคะดังนั้นนะกระทำความดีไว้จะดีกว่าสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks นะคะที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้นะเพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมนะกดติดตามช่อง Kanda Payakorn ด้วยนะคะสุดท้ายนะก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขกายสบายใจเกิดความโชคดีทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จราบรื่นนะสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการเรื่องดีๆสิ่งดีๆที่อาจารย์กล่าวมาทั้งหมดนี้นะจงบังเกิดขึ้นกับทุกๆท่านนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ